สดๆนะครับดินดินเอ๊นะเห็นนะเด้ มากินน้ำกันพี่น้องมากินน้ำกันครับ หวานบ้านพี่น้องก็เยี่ยมเลี้ยงกุ้งไว้ครับก็ไปกินกุ้งช็อต เห็นเขาซื้อมาจากตลาด เขาบ่ฮู้ดอกว่าพอเยี่ยมเลี้ยงกุ้งไว้ พอเยี่ยมก็ไปกินสดๆมุดขึ้นมาจากน้ำเนาะครับนี่น้ำจิ้มพอเยี่ยมเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ด เอ้า ผู้ใดไปสิเบ็ดกลางกูอีดนะ เอ้ยอย่ามากวนน้ำน้ำมันคุ้นเอ้ย
อืม
เอ้ยบอกกันนี่แม่
จะมาหยังอีก
นี่ยัง
จะมาหยังขอถามเนี่ย
กูมาหยังก็ได้กูก็มาหากินกุ้งกุ้งช็อตกุ้งหยังกูแหละเนาะสากู
กุ้งเหี่ยวของเจ้า เฮ้ยเจ้านี่เป็นบ้าเป็นบอนนแต่พัดจะเลิกเหล่ามานี่สมองไปไกลแล้วเจ้านี่
เอา
กุ้งหยังสิมาอยู่ในสระจังสิ
เอากับกูเลี้ยงไว้แม่บอกกันนี่แม่
เลี้ยงไว้แนวเลยขอถามเนี่ย
เอา
คอยว่า
นี่แม่กูเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดมากินแม่
อืมถ้าเจ้าได้นี่คนสิให้เตะฮอดปากคุณ ให้เตะฮอดดากคุณมา โอ้เจ้านี่ทำต้องคุยว่าเลี้ยงกุ้งไร
เอา เอาบอกกันนี่คือเป็นคนจังสี่วะ พี่น้องเดี๋ยวผมก็ลงมุดเด้อครับเนาะผมก็จับใส่คุมาเทีละตัวเทีละตัว โอ้ย
อืมสิคุย กูชี้ไว้ซุมือปะนี่มันตายเบิดแล้วแหละ
เอาหมอนี่คือเป็นคนจังสี่วะปากบอลปากอีหยังเถอะวะแล้วมึงมาสิเบ็ดสากูเห็นหยัง
สายเจ้าก็ซ้ำสายข่อยตัว
โอ
ข่อย้คิดก็ได้ตัว
ยบัก หนาไงกองเฟ้นบักน้ำบ่อาบมึงหนีไปไหนนู้นกันนี่
อย่าจมอย่าจม ถ้าเจ้าได้กุ้งข่อยให้เตะฮอดดากข่อยพุ่น
กับมึง
เอ้ย
กูกับมึง
นี่นี่ให้เตะปากน้ำ
มึงเถอะมึงเด้อ มึงเถอะมึงไว้ มึงพี่น้องผมก็ลงโอ้ยมืออากาศมันเย็นเนาะครับมื้อนี้ เลยว่าคิดว่ากุ้งมันก็อยู่น้ำขางฟังพี่น้อง อากาศก็ดีเดี๋ยวพอเยี่ยมก็ขอตัวลงลงหมุดก่อนเนาะครับเนาะ
A few moments later.
อุ้ยได้บ่เยอะรอเป็นชั่วโมงเด้อ โอ้ยนั่งรอก็นั่งรอโดนเหรอเบ็ดก็บ่ได้สิมากวนน้ำกูอีกเรา เออนั่นขึ้นมาหน่อยใจเย็นไอ้กุ้ง อู้ อิหยังวะน่ะ ได้อีหลีวะ โอ้โหบ่เอาบ่เอา ป้าเจ้าคือหาได้วะ โอ้บ่เอาบ่เอาได้หลายบ่
โอ้ยเอาซ้ำนี่พ่อวะพ่อกินแล้วพ่อกินแล้วพี่น้องเอ้ยพ่อกินแล้ว
สำนีพ่อบ่ อุ้ยให้กินน้ำเลยเด้อ
ยังกุ้งกูเนาะอุ้ย
สะเจ้าคือหวานเถอะวะหมูหลังคนมาหาลักเอากันนะวะ โอ้พ่อเราพ่อเรา
กูบอกแล้วตัวว่ากูเลี้ยงกุ้งเนาะกูได้เว้าปวดเสียเนาะ
มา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  พ่อเรา
อุ้ยกูเว้าแล้วบ่มีไผเสียกูเนาะกูเลี้ยงกุ้ง
โอ้กุ้งตัวใหญ่เลยวะ
หนาวพี่น้องเอ้ย ถ้าได้ตายเลยครับกุ้งเป็นๆนี่ครับแต่ว่าผมเบาเรียนนะมึงเด้อพี่น้อง นี่ครับ ดินนังๆเห็นนะอ่า พ่อเยี่ยมเลี้ยงนี่เนาะเออเป็นยังไงมึงเสียกูไป
เจอแล้วครับ
มึงเมืองน่ะตามึงอ่ะ
ครับ
เออ นี่กูตบกูหูเลยบอกหนานี่กองเพี้ยน
อุ้ยหลังติดขี้
มึงพี่น้อง อุ้ยหนาว
เรา
ซิมซิม
เรา หลังเจ้าติดหยังหรอวะ
ติดชีดิน
เอาบอกว่ามันติดขี้คน
อือกูก็
โอ้ยพอดีคุยขี่ไว้ดูนะ เดี๋ยวกินน้ำไหน
เอามากันเห็นนะมัน
กินน้ำไหนบ่นี่
ใส่มามึงขี่ไว้มึงก็มันกินน้ำกู
โอ้ยมันก็ล่างออกได้อะเนาะ
โอ้ย
โอ้
บักอับปีเอ้ยหนาไงกองเว้น
โอ้ยตรงนี้
ดินสดๆเลยครับพี่น้อง
กินกินได้บ่นี่ กินได้บ่นี่
มึงเอาโซ่พันแหน่ดินสดๆกินได้กูให้มึงกิน
เนี่ยข่อยบิดข้อเหรอ
มึงพี่น้องมึง กุ้งสดๆนะครับดินดินเอ๊นะเห็นนะแต่ว่าว่าเยี่ยมเว้าเล่นเพราะเยี่ยมไม่ได้เว้าเล่นนะครับเลี้ยงจริง มาพี่น้องมากินน้ำกันครับผมวิธีกินกุ้งช็อตนะครับนั่นนะฮะฮะฮะนะเออ วางไอ้นั่นนะฮะฮะฮะเด้
ข้าจะบอกว่าข้ากินนี่เดียว
ไอ้อันนี้มึงมันบ่
บอกมันเจ็บ
บ่มันหนีบบ่ ลองมึง
เออ
โอ้ยมันหนีบบ่เนี่ยทำคือเออคือเนาะ นั่นเห็นเนาะ
หนีบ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 เออ
นะ เออเจ็บอยู่บ่
มันแหลม
นั่นล่ะกุ้งแท้ครับผมเอาเอาแต่หูมันหนีบเบิ่งลูก
โอ้ยเจ้าหนีบหูเจ้าดิ
มึงครับนี่เนาะผมก็กินให้มึง กุ้งสดเออ กุ้งสดสดพี่น้อง
อู้ตัวคำเนียวนะ
กุ้งสดสดครับผมมามากินน้ำกันพี่น้องมากินน้ำกันครับ หวานบ่
อืม
หวานบ่
หวานเหรอพวกเขา หวาน
กูไม่แม่นพอเถ่ามึงกูให้มึงกินมันบุญหัวแล้วก็บอกนี่มันเอิ้นว่าพอเถ่าเว้ย
โอ้แซ่บ
มาพี่น้องมากินน้ำกันครับผมกุ้งสด พอเยี่ยมกินได้จังสี่ล่ะครับผมกุ้งสดสดเนาะเอาออกจากกันนี่มาใหม่ๆสดๆนี่มึงพี่น้องมา มาเด้อกินน้ำกันพี่น้อง แซ่บๆนี่ใส่ยัง
ขี้กระตึก
ฮะ
ขี้กระตึก
บ่เมียน
โอ้ย
มาพี่น้องมา
เจ้าก็เดินเนาะ อืม
อืม แซ่บครับผม อร่อย อืม
แซ่บแห้งหมด โอ้เจ้านี่
อ่ะ อ่ะโอ้พี่น้อง แซ่บอีหลีครับผมกุ้งสด มาเด้อพี่น้อง ถ้าผู้ใดเข้ามาเรียนน้ำพอเยี่ยมมากินกุ้งสดกับพอเยี่ยมนะครับเนาะแซ่บ มึงเฮ็ดหยัง
โอ้แซ่บครับมาครับพี่น้องมากินน้ำกันครับ
โอ้ยบอก
เผ็ด
โอ้ พี่น้อง อยากโซ่ไล่ก็ใส่กับกูอีกแล้ว ใส่ขึ้นมึงใส่ โอ้พี่น้องเมืองครับผมผมได้ยินข่าวว่าไปเฮ็ดมาสี่พันพึ่งพี่น้องเนี่ยกูโซ่ให้เพิ่นเมืองน่ะใส่
บ่เอาบ่
เอาโซ่มึงเอาโซ่มึง
มันมันกำลังแตกเขิบ
บองหูอยู่เอาโซ่หน่อยหนึ่งเอาโซ่สีแดงกูอยากเห็นสีแดงพี่น้องเมืองครับดอกกุหลาบสีแดงมันก็เป็นกลวยวะ
มันกำลัง เอากันแล้วมันได้หลอกเนาะ
โอ้ขี้กากครับมาพี่น้อง
เฮ้ย
พ่อไปสำนีนะครับเนาะ
บอกจะ เขาบอกจะของจะของน้ำมาอยู่ขาอยู่
ใส่ขากูไล่ขากูติดฉีดิน
อีดินไหนนี่นะนี่ถ้ามันแห้งมันจะเป็นโขยเด้อพี่น้องเด้อมันจะแตกเขือบเพราะเขา
อุ้ยมึง อีหยัง มาหนีมาหนีมึง ปาดโถมึงมาแต้มแกกับกูอะแกบักหนาใหญ่กองเพี้ยนเฮ้ย พี่น้อง หนาวมานี่ขอโตกันนะครับเอากุ้งสดไปแม่นุชเพิ่นนี่ก่อนพอเยี่ยมได้ประมาณ สามสิบกว่าโตครับผมไปมุด อ่ะพ่อไว้สำเนียงครับผมสวัสดีครับ